วันนี้ก็เลยเลือกตัวที่อยู่ที่อยู่ที่ฐาน แล้วก็ยังเห็นโมเมนตัมกำไรที่เป็นขาขึ้น พี อี ไม่ได้สูง นะก็คือตัว PTG นะครับ PTG เนี่ย ที่ราคาหุ้นลงแรงถ้าจำกันได้ช่วงช่วงประมาณสักเดือนตุลาพฤศจิกาเนี่ยเพราะว่ากำไร คิว สาม เนี่ยออกมาแย่
ค่ะ
นะแต่หลักๆเนี่ยคือแย่ทั้งเรื่องของที่ภาครัฐเขาแบบว่าขอให้แบบช่วย เอ่อตึงค่าการตลาดนิดนึงนะครับแล้ว
มูลค่าการตลาด
อืม
ก็มีเรื่องของส่วนแบ่งขาดทุนจากธุรกิจปาล์มคอมเพล็กซ์
ค่ะ
แต่ถ้าดู คิว สี่ เนี่ยด้วยความที่เปิดประเทศเต็มที่และเป็น High Season ด้วยนะครับเลยทำให้ทั้งปริมาณขายของ PTG เนี่ยในส่วนของน้ำมันเนี่ยเร่งขึ้นมาค่าการตลาดคิดว่าอยู่ระดับที่ค่อนข้างโอเคนะน่าจะประมาณพักบาทปลายๆ
อืม ค่ะ
นะครับ เอ่อเพราะฉะนั้นเนี่ยในแง่ของธุรกิจ oil เนี่ยฟื้นตัวดี
ค่ะ
ธุรกิจ non oil ก็คือพวก ร้านกาแฟพันธุ์ไทยหรือว่าพวกพื้นที่เช่าในปั๊มอะไรเงี้ยก็ดีขึ้นต่อเนื่องด้วยตาม
อืม
traffic ที่มันเพิ่มขึ้นมานะครับจากการ
ค่ะ
reopening แล้วก็ในส่วนของระยะถัดไปเนี่ย ตัวปาล์มคอมเพล็กซ์เนี่ยก็คิดว่าจะไม่ได้แบบถ่วงผลดำเนินงาน เท่ากับที่เคยเกิดขึ้นในปีที่แล้ว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าดูโมเมนตัมในกำไร คิว สี่ เราคิดว่าดีขึ้น คิว คิว year year
ค่ะ
นะครับแล้วก็ในปี สองพันยี่สิบสาม แน่นอนว่า ทั้งปีเนี่ยก็ต้องกลับไปดีกว่าปี สองพันยี่สิบสอง ก็เรียกว่าเป็นปีที่
อืม
reopen กันแบบ เต็มที่แล้วก็
ใช่
ไม่ได้มีประเด็นที่แบบว่าราคาน้ำมันดิบแพงแล้วช่วยตึงราคาหน้าปั๊มหน่อยช่วยผู้ช่วยผู้บริโภคเนี่ยคิดว่าประเด็นนี้น่าจะคลี่คลายไปนะครับ
อืม ค่ะ
ดังนั้นนะก็เลยเลือก PTG มาแล้วก็อย่างที่บอกคือ เราลองไปดูเนี่ย คือเนี่ยราคา PTG เนี่ยถ้าดูตามกราฟที่โชว์เนี่ยมันก็ยังอยู่ในโซนล่างนะไม่ได้แบบว่าขึ้นมาแรงในช่วงก่อนหน้าแล้วยิ่งตลาดขึ้นมาใกล้ๆ
ค่ะ
หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับเอ่อหุ้นแบบ Big Cap ทั้งหลายที่ขึ้นมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นจริงโชว์กราฟไปแล้วนะ ซี พีออล
อืม
อย่างเงี้ยนะ
ค่ะ อื้อฮือ
ขึ้นมาเป็นเส้นตรง Macro หรือแบงก์อย่างพวกแบบ บี บี แอล
ค่ะ
นะฮะมีตัวอะไรอีก <laughs> ที่ขึ้นมาแรงๆอ่ะอย่างแบบเอ่อท่องเที่ยวเนี่ย เอ โอที
เอ โอที
อย่างเงี้ยนะก็ขึ้นมาตลอดทางนะ ซี พี เอ็น อย่างเงี้ยขึ้นมาเป็นเส้นตรงตลอดทางเนี่ย เราคิดว่าน่าจะเห็นการเปลี่ยนกลุ่มมายังกลุ่มที่ยัง laggard บ้างอย่างเช่นแบบ Finance ที่เราเห็นชัดแล้วตั้งแต่เมื่อวาน Finance มีโอกาส
ค่ะ
perform ต่อแล้วก็ผมคิดว่ากลุ่มปั๊มน้ำมันเนี่ยทั้ง พี ที ที ทั้งทั้ง PTG ทั้ง โอ อาร์ เนี่ย ไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่นะครับแต่ PTG เนี่ยข้อดีคือ พี อี เขายังค่อนข้างต่ำ พี อี ตอนนี้เขาน่าจะ
ค่ะ
trade สักประมาณแถวๆสักสิบสี่เท่า
อืม
นะก็ถือว่าโอเคนะดังนั้นเนี่ยเราคิดว่ามีโอกาสที่จะทยอยไต่ระดับขึ้นมาคือต้องยอมรับว่า PTG อาจจะไม่ได้เป็นหุ้นที่แบบเคลื่อนไหวหวือหวาหรือมี volume แบบเยอะเป็นหุ้นเก็งกำไรในทุกๆวันแต่ว่าถ้าดูจากเทรนด์กำไรที่เป็นขาขึ้น
ค่ะ
valuation ที่ค่อนข้างต่ำนะครับเราคิดว่าน่าสนใจนะสำหรับ PTG วันนี้ก็เลยเลือกมาเป็น หุ้นเด่นนะครับราคาเป้าหมาย สิบแปดบาทสามสิบ นะครับ
ค่ะ